ายทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยและอย่างอาหมวยเนี่ยเป็นสาวในสเปคของทอยไหม
อืม เอาจริงผมเฉยๆกับ ผมเฉยๆเฉยๆผมนิสัยมากกว่าแบบที่เข้ากันได้แบบ
อืม อืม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 
คุยกันเข้าใจเออผมว่าโอเคป่ะ
โอเคพี่ก็เลยรู้สึกสบายใจเพราะว่า พี่ไม่ใช่อาหมวยแต่พี่เป็นอาม่า <laughs> ทอยคงไม่รังเกียจพี่ <laughs> พอได้นะลูกนะอ่ะงั้นเดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะได้คุยกันวันนี้เรามีหลายเรื่องที่ต้องพูดคุยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเอ่ยเรื่องชีวิตทอยเอ่ยหรือว่าที่หายไปทอยทำอะไรบ้างหลายคนก็คิดถึงทอยเนาะแต่อยากจะบอกคุณผู้ฟังที่ฟังผ่านทางครูเฟรนไฮนะคะวันนี้เข้าไปที่ Facebook Fanpage ครูเฟรนไฮแล้วช่วยเราทำโพลเหมือนเดิมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าหายเนี่ยแหละเล่นมาจากเพลงของทอยเนาะอาหมวยหายเคยคิดไหมว่าเวลาของหายแล้วแบบสุดท้ายคุณกลับไปลืมมันในที่ที่แบบอ้าวฉันลืมมันอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ยระหว่างมันก็อยู่บนหัวหรือในมือฉันเองเนี่ยแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบว่าแว่นตาหรือมือถือหรืออะไรว่าไปเนาะหรืออยู่ในกระเป๋าเนี่ยแหละหาตั้งนาน
อืม
สุดท้ายก็มีอยู่ในรถหรือที่บ้านหรืออีกข้อหนึ่งก็คือในตู้เย็นนะคะเข้าไปที่ Facebook Fanpage แล้วทำโพลหรือว่าจะเข้ามาตอบกันสดๆใน JOOX Application ก็ได้เอาเป็นว่าน้องทอยบอกแล้วว่าเพลงนี้ไม่ได้มีที่มาที่ไปอะไรมากมายแต่จะบอกว่าเพลงมันน่ารักจริงๆผู้ฟังเราจะให้ทาง on air นะคะน้องทอยได้ฟังเพลงนี้แต่ที่เหลือตามเราคุยฟังแล้วก็การคุยกันต่อได้ใน JOOX Room ตอนนี้เลยส่วนตอนนี้เรามาอัปเดตเพลงใหม่ล่าสุดของน้องทอยกันเพลงนี้อาหมวยหายนะคะ อึ๊บ น้องทอยเราจะคุยกันต่อเนื่องนะคะไปเรื่อยๆนะทานข้าวหรือยังเดี๋ยวคุยยาวชั่วโมงนึงอาจจะหิวนะลูกนะ
ครับ เรียบร้อยครับ <coughs> เรียบร้อยครับ
ดีมากโหน่ารักมากทอยพี่ถามได้ไหมมื้อเย็นทอยกินอะไรอะอยากรู้ว่าเรื่องส่วนตัวได้แหละสนุก
มื้อเย็นเหรอ กะเพราไข่ดาวกะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวเฮ้ย เป็นอาหารโปรดของเราปะ เราชอบเมนูโปรดเรามีอะไรไหมคะ
ผมเพราะมันเร็วดีแบบประหยัดเวลาเลยครับสั่งง่าย
ง่ายๆกะเพราหมูหรือกะเพราเนื้อหรือกะเพราไก่เจาะลึกลงไปขนาดนั้น
ๆกะเพรา อะไรก็ได้หมูก็ได้อะ
ได้หมด
หมูใช่ได้หมดได้หมด
โอเคได้ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้อ่ะขออนุญาตทักทายนะคะทุกคนที่เข้ามาในJOOX Room ด้วยนะคะตอนนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำการไลฟ์นะคะแล้วก็น้องทอยเป็นศิลปินคนแรกเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาแสดงตัวเยอะๆคอมเมนต์หนึ่งคำถามกับ The Toy อยากถามอะไรนะคะเดี๋ยวจะให้ได้พูดคุยกันสดๆด้วยทอยพี่นบีอ่านเจอประวัติเพลงนี้มานิดนึงว่า ที่มาที่ทำให้ทอยแบบเกิดแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงอาหมวยหายเพื่อเทศกาลตรุษจีนคือ มันเกิดจากครั้งหนึ่งทอยไปทำบุญอะไรอย่างนี้หรอแล้วแบบมีเสียงระฆังเป็นแรงบันดาลใจอันนี้เรื่องจริงไหมลูก
ใช่ จริงจริง
จริงหรอจริงหรอ
แค่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรว่าผมชอบแบบว่า ได้ยินเสียงแล้วก็อยากเอากลับมาลองแบบ ทำดู
แค่นั้นเลยเหรอเสียงระฆังแล้วก็คือเฮ้ยเฮ้ยฉันแต่งเพลงจีนๆดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะแต่พี่ชอบอะไม่รู้พี่เข้าใจถูกป่ะพี่ว่าในเพลงเนี้ยพี่ได้ความรู้สึกของมันมีแบบดิสโก้นิดๆมะเบาๆแบบเป็นมีใส่เนาะแล้วมันจะมี
ใช่ ได้
sound ที่ทำให้พี่นึกถึงความวินเทจด้วยอะอันนี้ซอยทอยตั้งใจใส่ความรู้สึกหรืออารมณ์นี้ลงไปในเพลงด้วยหรือเปล่าคะ
มีคอมมิวเทจด้วยเหรอครับ
พี่รู้สึกอะไม่รู้พี่รู้สึกเหมือนตอนเด็กๆที่พี่ฟังเพลงแบบ <laughs> มันมีกลิ่นไอของดนตรีแบบให้ feeling แบบจีนๆอย่างเพลงสมัยก่อนนะมันจะมีเมโลดี้เพลงจีนนะที่มันเป็นแบบอธิบายไม่ถูกพี่ก็ไม่ใช่นักดนตรีอะแต่เหมือนเพลงที่พี่ฟังตอนพี่แบบวัยรุ่น
อืม อ๋อ อืม อืม
<laughs> แล้วก็อย่าง sound ดิสโก้แล้วก็แบบเป็นเบสมันก็จะเป็นป๊อปป๊อปฟังง่ายๆสบายๆแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเออแต่แต่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันวินเทจนะ
อืมอันนี้มันอาจจะเป็น feeling ของพี่คนเดียวก็ได้นะ
อืม
<laughs> แต่ว่าเพลงนี้น่ารักดีแฟนๆเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างกับเพลงนี้ของทอย
ครับ ก็ เขาไม่รู้ชอบไหมก็ น่า น่าจะ น่าจะ
ชอบสิ
ชอบนะ ครับ
<laughs> เขาต้องชอบอย่างแรกเลยนะพี่นันเห็นนะ ตอนที่เพลงยังไม่ได้ปล่อย MV นะคะแล้วก็ ทาง What the Duck เขาก็จะมี teaser โปรโมทเป็นรูปมั่งเป็นอะไรมั่งโอ้โหแต่ละคนบอกปังมากเฮียปังมากทอยปังมากคือเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะหรือว่าภาพใน MV มันแบบ สวยอะชอบมีแต่คนมาชื่นชมอะ ทอยได้เห็นคอมเมนต์เหล่านั้นบ้างไหมล่ะเนี่ยแหละคือ feedback ว่าเขาชอบไง ได้แต่งตัวเป็นฮะ
ผมไม่ ค่อยได้เข้าไปดูแบบว่าคือแบบ
ค่ะ อ๋อ จริงจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีคนพูดถึงว่าในเพลงเนี้ยมีเมโลดี้เกมด้วยจริงเหรอเออพี่ก็ไม่ใช่สายเกมเมอร์พี่ไม่รู้เลยอะ
ไม่มี
ไม่มีใครพูดเนี่ยข้างบ้านลือ <laughs> ข้างบ้านลืออ๋อในนี้ในแชทค่ะอ๋อน้องทีมงานบอกในแชทบอกเออทำไมพี่ไม่เห็นข้อความแชทอ๋ออ่ะโอเคเห็นแล้วมีคนบอกว่าคิดถึงนะทอย พี่ทอยยังอยู่ไหมอยู่ค่ะเนี่ยเมาส์กันช่วยกันถามคำถามพี่ทอยได้นะคะเพราะว่าพี่ทอยเขาจะเขินๆพี่แนนนิดนึงโอ้ยน้องทอยน้องทอยแฟนๆของเดอะทอยก็ต้องเป็น the fan ของเดอะทอยสิเนาะ ชอบมากเลยอ่ะแฟนๆมาแฟนๆอย่ามัวแต่น้องทองน้องทอยคุยหน่อยคุยหน่อยช่วยคุยกันหน่อยนะจ๊ะมีแต่คนชมว่าทอยน่ารักจังนะคะโอ้ขอบคุณมากที่ทุกคนช่วยกันแชร์เนาะ เดี๋ยวเรื่องของเพลงเดี๋ยวขออนุญาตคุยหน้าไมค์เนาะมันจะได้ต่อเนื่องกันกับที่เราเปิดเพลงให้คุณผู้ฟังฟังแล้วก็ได้ให้หน้าไมค์เขาฟังไปด้วยนะคะเดี๋ยวนะพี่นันจะดูเข้าข่าวนิดนึงเดี๋ยวเหลือหน้าไมค์อีก6 นาทีนะคะคุยกันนะคะ MV ด้วยได้มีข่าวได้ไม่ใช่ได้มีข่าวได้เห็นแล้วว่าเลือกสาวหมวยที่แบบ น่ารักคิ้วๆสุดๆใน MV เนี่ยมีแค่ทอยกับต้าเหนิงเลย แล้วมันไม่มีซีนที่ได้เจอกันเลยนี่ใช่ไหมจริงๆตอนไปถ่ายได้เจอกันไหมคะ
เจอกันครับจริงๆอยู่ก็อยู่ทั้งวันเลยเจอกัน
อืม ก็อยู่ด้วยกันทั้งวัน
ใช่
แล้วได้เขาเรียกอะไรนะพอได้เจอกันได้คุยสนิทชิดเชื้อสนิทสนมกันอะไรกันไหมหรือไม่ได้อะไรกันเลย <laughs> ได้ข่าวมาจากในกองว่าทอยได้ร่วมงานกับต้าเหนิงไม่กี่ประโยคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงลูก คือคำว่าอะไรที่คุยกันนะลูก
ก็ ก็ สวัสดีครับ แล้วก็ผมกลับ
แค่นี้เหรอ
ก่อน
จริงดิ
ทักทาย
ทอยช่วย ช่วยมีปฏิสัมพันธ์กับนางเอก MV ตัวเองหน่อยลูกน้องต้นสมมติแบบนึกออกไหมต้าเหนิงเนี่ยพี่นันเชื่อมั่นว่าเพื่อนต้าเหนิงก็ต้องกรี๊ดเพื่อได้รู้ว่าต้าเหนิงได้เป็นนางเอก MV The Toy ต้าเหนิงเขาเพื่อนต้าเหนิงเขาไปถามว่าเฮ้ยทอยเป็นไงบ้างอะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยตัวจริงแบบเป็นไงอะไรเงี้ยต้าเหนิงเขาบอกว่าเฮ้ยเขาก็มาหวัดดีเราแล้วก็ไปแล้วค่ะอะไรเงี้ย
อืม
แบบติดมากอะเราเป็นคนขี้เขินเหรอเราถึงไม่กล้าคุยหรือว่าไม่
อืม
พี่นันมองว่าทอยน่าจะเป็นคนแบบสนิทหรือว่ามนุษยสัมพันธ์แบบไม่เหมือนพี่อะพี่จะเป็นคนมนุษยสัมพันธ์เรี่ยราอะไรเงี้ยแต่ทอยน่าจะสงวนท่าทีอะไรเงี้ยใช่ไหมเป็นอย่างนั้นไหม
เออ ผมขี้เกรงใจมากว่ะผมไม่
อ๋อ
เกรงใจอยากให้เขา พักผ่อนเลย
พักอะไรเงี้ยเหรออ๋อน่ารักพ่อคุณเอ็นดู <laughs> วิตายละทอยแล้วที่พี่ชวนทอยคุยชั่วโมงหนึ่งเนี่ยพี่ไม่มีความเกรงใจหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่เอา เอาเลยครับ
พี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่นลูกพี่หยอกเล่นนะคะ <laughs> มีคนแซวมาเขาชื่อคุณแบมบอกว่าตอนนี้อาหมวยทั้งด้อมแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนด้อมจากเดอะแฟนเป็นด้อมอาหมวยหรือเปล่า คุณ Coffee My Dream ปุ๊กกี้หลงเลยนะคะ